เดี๋ยววันนี้เราจะมาอ่านภาษาพาทีบทที่สองเรื่องใจหาย ไปอ่านกันเลยนะคะ รู้จักคำนำเรื่อง เกา แฉะ บ่อ หัว ข่าว แอ่ง ท้อง โอบ กอด ตัด ขัง เสียง ไหล เต็ม ตะโกน ประชุม ถล่ม ปางช้าง ขบวน ไถ เอา แวะ แก้ เพีย ห่าง นาน มาก ดิ้น คิด ถีบ คุย ซุย ลูก แรง เคย เลย ฝั่ง เลือก เรื่องใจหาย เช้าวันนี้ลุงกำนันเชิญเจ้าของช้างทั้งหมดมาประชุมกันที่ลานวัด ภูผา น้ำใส และเด็กๆอีกหลายคนตามพ่อไปด้วย ลุงกำนันบอกว่าฝนตกหนักทำให้ดินบนภูเขาถล่ม ต้นไม้ล้มเป็นจำนวนมาก ทางการเกรงว่าถ้าฝนตกหนักซ้ำอีก เกิดน้ำป่าไหลบ่า ต้นไม้จะไหลตามลง น้ำมาด้วย ทำให้หมู่บ้านข้างล่างเสียหายจึงต้องการว่าจ้างช้างไปลากต้นไม้ที่ ล้มมารวมไว้ในที่ปลอดภัย ใครจะไปทำงานนี้ให้มาลงชื่อไว้ หลังจากลงชื่อแล้ว ควานโพพ่อของภูผาและควานมิ่งพ่อของน้ำใส ยืนคุยกันอยู่ครู่หนึ่ง จึงเดินกลับมาหาเด็กๆทั้งสอง พ่อเอามือโอบไหล่ภูผาแล้วพูดว่า พ่อจะต้องไปทำงานไกลไปนานมาก ไม่มีใครฝึกลูกช้าง พ่อเลยจะพาใบโบกใบบัวไปปางช้างหลวง ซึ่งเป็นโรงเรียนฝึกลูกช้าง ให้จังหวัดใบโบกใบบัวจะได้เก่งมากขึ้น ภูผาจะว่าอย่างไงล่ะ ภูผาใจหายน่าเสีย ทั้งลูกคนลูกช้างไม่เคยอยู่ห่างกันเลย น้ำใส ยื่นมือมาจับแขนภูผามองหน้า ให้กำลังใจ พ่อพูดต่ออีกว่าปางช้างหลวงอยู่ไม่ไกลนัก นั่งรถไป สองถึงสาม ชั่วโมงก็ถึงแล้ว <laughs> ถ้าภูผาอยากไปหาเพื่อนเมื่อไหร่ พ่อก็จะพาไป ภูผารู้สึกดีขึ้นแล้ว พ่อจะพาใบโบกใบบัวไปเมื่อไหร่ครับ ภูผาถาม วันมะรืนนี้ไปพร้อมกับขบวนของ พ่อเดินลัดป่า ไปแวะส่งใบโบกใบบัวที่โรงเรียนฝึกลูกช้าง ก่อน แล้วพ่อจึงจะไปทำงาน พ่อตอบ ภูผาและน้ำใส มองหน้ากันทำตาโตแล้วพูดออกมาพร้อมๆกันขอไปด้วยครับขอไปด้วยค่ะ ภู พ่อของเด็กทั้งสองมองหน้ากันบ้างก่อนจะพยักหน้าตกลง เด็กๆที่อยู่บริเวณนั้นเมื่อรู้ข่าวว่าใบโบกใบบัวจะต้องไปอยู่ปางช้างหลวงต่างใจหายอยากจะเล่นกับเพื่อนช้างก่อนจากกันจึงตกลงพาลูกช้างไปเล่นฟุตบอลที่ริมตลิ่งเหมือนเคยเพื่อนเด็กเพื่อนช้างเตะฟุตบอลกันอย่างสนุกสนานยิ่งกว่าทุกครั้ง เล่นกันนานจนเด็กๆเหนื่อยหมดแรงขอนั่งพัก จู่ๆน้ำใสก็ตีขาตัวเองดังเพียตะโกนเสียงดังคิดออกแล้วเรามาทำบ่อทรายให้เพื่อน เราเล่นดีกว่าแล้วน้ำใสก็อธิบายวิธีการทำให้เพื่อนเพื่อนฟังบางคนรับอาสากลับไปเอาเสียมและถังน้ำที่บ้าน น้ำในแม่น้ำไม่เต็มฝั่งพื้นทรายมีน้ำขังเป็นแอ่งๆเด็กๆเลือกแอ่งที่ใหญ่ที่สุดใช้เสียมขุดพื้นทรายในแอ่งให้ร่วนซุยจนแอ่งน้ำกลายเป็นบ่อทรายแฉะๆใบโบกใบบัวโบกหูแก่งหางวิ่งลงบ่อทรายใบบัวนอนตะแคงดิ้นพลิกตัวไปมาใบโบกใช้ท้องไถขาถีบ ทรายขึ้นขึ้นลงลงให้ทรายเก่าช่วยแก้คัน เด็กๆช่วยกันตักน้ำสาดลูกช้าง เสียงลูกช้างร้องเอิกเอิกแอกแอกอย่างสนุกสนานและมีความสุข ภูผาและเพื่อนๆเข้ามากอดลูกช้างภูผาลูบหัวเพื่อนช้างเบาๆเพื่อนรักเพื่อนเล่นเราจะได้เล่นกันอย่างนี้อีกไหมคิดแล้วใจหาย จบแล้วค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะตุ๊กตาชอบไหมชอบมากเลยค่ะบ๊ายบาย